คุณเคยคิดบ้างไหมว่าเพื่อนคือสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรา ยามที่เราล้มเพื่อนจะคอยยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ หรือในตอนที่คุณกำลังจะ เพื่อนก็จะคอย take care คุณช่วยเหลือคุณ ช่วยกำจัดจากภัยร้ายจากซีดปฏิกูลทั้งหลาย ที่คุณคนเดียวนั้นทำได้ยากทำให้เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้เสมอมา แต่ทว่าเพื่อนของคุณนั้นไม่อยู่อีกต่อไปแล้วทำให้คุณจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง คุณจะต้องสู้ไอ้หนูโสโครกพวกนี้เพียงลำพังไร้ซึ่งคนช่วย ใช่แล้วถ้าหากคุณพลาดพวกมันจะลุมเซ็ตหยอกคุณจนถึงแก่กรรมถ้าคุณกันพลาด ตาย ถ้าหลบการจดของมอนพิเศษไม่ได้ ตาย ถ้าคุณเจอ monster และคุณสติแตกเหรอ ตาย นี่แหละคือ True Solo ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็จะพบกับ True Solo Legend กับ Footknight สำหรับตัวละคร Footknight เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้าง มันเรียกว่าเป็นแท้งดีกว่า มันเป็นแท้งที่มีความสามารถในการ support ค่อนข้างสูงมาก และสูงลิ่วเลยเนี่ย มันมีความ support ซึ่งหลายๆคนมองข้าม ใช้คำว่าหลายๆคนมองข้าม มองข้ามยังไง เอาเรื่องเอาการแท้งของมันก่อนแล้วกันนะ ความสามารถในการแท้งความสามารถในการแท้งของมันอะค่อนข้างจะหวือหวามาก หวือหวายังไง มันอึดขึ้น25 เปอร์แบบนิ่มๆอย่าได้เห็น ตูโดนตีแบบรัวขนาดนี้กูก็ยังอึดอยู่ โดนลุมขนาดนั้นความจริงครั้งอื่นตายแล้วตายแล้วแทงเท่านั้นที่จะรอดซึ่งแน่นอนเราเป็นแทงเราเลยรอด แต่ถ้าเอาจริงๆนะ เราควรจะเล่นแบบใจเย็นกว่านี้ กูยิงไม่โดนเลยอ่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าให้คนดูหลอนเล่น โอ้ไม่นะน่ากลัวจังเลย เฮ้ยมึงก็ช่วยออกจากตรงนี้ให้กูเข้ามาหน่อยดิเนี่ยละบ้านกู เนี่ยมือเดียวได้ละ มือเดียวนะ หลายๆครั้งเอาหลังที่กำแพงอ่ะปลอดภัยสุดเว้ย ค่ะมันแทงยังไงมันอึด25 เปอร์อึด25 เปอร์ไม่ว่าอึด25 เปอร์แล้วแม่งเลือด150 25% ของ150ก็เท่าไหร่อ่ะประมาณสัก1 ใน 4ของอันนี้เหรอเหมือนมีเลือดเพิ่มมาประมาณ40หน่วยอ่ะ30-40หน่วยคือเวลาเล่นจริงๆก็คือโดน overhead ของระดับคาตาก็รอดไม่ใช่ไม่เป็นไรที่เรียกว่าโดนไปก็ยังรอดได้ ในขณะที่หลายๆอาชีพในเกมนี้โดนแล้วไปเกิดแน่นอน ต่อมาในเรื่องของการแทงของมันเนี่ยมัน 25% อ่ะ 25% จากไหน ตัวมันคนเดียว 10% อีก 15 จะเป็น buff ซ้ายล่างที่เห็นรูปโลก ถ้าเล่นแบบปกติก็จะได้ buff นี้แหละมาคนละ 15% ใครก็ตามที่อยู่ในระยะอึดอีก 15% เยอะนะเว้ยไม่น้อย 15% น่ะแล้วไอ้อึดเนี่ยไม่พอมันได้โล่เยอะกว่าชาวบ้านอีกโล่หนึ่งก็เนี่ยส่วนตัวไม่ได้ใส่ stamina เพิ่มมาเนี่ยมีตั้งกี่โล่เนี่ย6โล่ป่ะ6โล่ ปกติมันมีแค่5สำหรับดาบโล่ ก็ทำให้ผลักง่ายขึ้นมั้งแกแทงนิดหน่อย เกมนี้จะมีส่วนตัวจะแยกแทงไว้2ประเภทแทงเนื้อกับแทงโล่ แทงเนื้อคือแม่งอึด แทงโล่คือแม่งโล่แข็ง อาชีพนี้สามารถเป็นได้ทั้ง2แทง ว่าไงจ๊ะยิงใครเมื่อกี้ยิงใคร คือกูไม่มีเวลาจะพูดเลยคือดูมันดิ ดูคนเกมที่ท่านทำอะไรอ่ะ พูดเรื่องอื่นไปแล้วต่อมาเพื่อนร่วม support หน่อยกันนะก็คืออย่างที่เห็น ไอ้ passive มันอ่ะบวก support ด้วย บวกเลือดอึดทั้งทีม คราวนี้ support ที่เหลือคือเรื่อง ulti ของมันอ่ะคือการพุ่งชนศัตรู ขัดศัตรูสร้างจังหวะให้ศัตรู เนี่ยจังหวะเนี้ย เพื่อนโดนจับพุ่งไปใส่เพื่อนกำลังจะตายพุ่งไปใส่เพื่อนล้มพุ่งไปใส่มันทำอะไรเงี้ยได้อันนี้คือ support ที่ดีมากๆข้อที่หนึ่งสร้างจังหวะก็ดีเพื่อนโดนจับก็ช่วยได้เอาตัวรอดก็ง่ายถึงมันจะไม่ได้หวือหวาเหมือนอย่าง Iron Breaker แต่ Iron Breaker อย่าลืมนะ ulti มานานมากโอ้โห ไม่ชอบด่านเนี้ยที่พื้นที่ทางลาดมันเยอะทางลาดอ่ะศัตรูที่บล็อกตีเรากว้างกว่าเดิมเยอะด้วย <coughs> เราตีมันสั้นแต่มันตีเรากว้างแย่หน่อย แต่สิ่งที่ดีจัดๆคือเวล20กับเวล25 support ทีมได้โหดมันซบเลยถ้าถามว่าโหดระดับไหนเขาเรียกว่าคนในทีมรักอ่ะอย่างเช่นอันนี้ที่ใช้สำหรับเวล20มันจะเกี่ยวกับ aura buff ของเราที่เราใช้ก่อนหน้านี้ที่ตัวใช้อันนี้ก็คือ ใครก็ตามที่อยู่ในออร่าอึดโล่แข็งขึ้นอีก 20% เนี่ยนะบวกทับเพิ่มไปเลย20ซึ่งก็น่าจะรู้ว่าโล่แข็งขึ้นทำให้เกิดอะไรขึ้น เราการศัตรูได้ง่ายขึ้นศัตรูตีเราโล่ไม่แตกเอาตัวรอดง่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยนะ อันนี้ตัวใส่ block cost แค่30นะแล้วบวกอีก20เป็น50พวกแท้ก็ตีกูไม่เข้าแล้ว แล้วมันเป็นออร่าให้ทั้งทีมก็คือทั้งทีมแม่งจะกลายเป็น tank support tank ทุกคนได้เลยทุกคนแบบเจ้าโล่แข็งแบบอู้กูไม่ตายโว้ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะแต่หลายๆคนที่ยังเล่นไม่เชี่ยวก็อาจจะเอ้ยบล็อกไม่เก่งกูไม่ค่อยจะบล็อกอะลืมบล็อกบ่อยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ในจังหวะที่จำเป็นต้องบล็อกมันจะช่วยชีวิตได้ดีมากๆและที่สำคัญวงมันกว้างวงมันกว้างมันไม่ต้องนั่งบังคับคนอยู่จูบกันตลอดเวลา อุ๊ยอุ๊ยเจ็บเห็นปะเห็นปะไม่เจ็บค่ะเจ็บก็จริงแต่กูเจ็บไม่สุด ดูความอึดมันสิท่านั้นฟาด100นะเว้ย มันจะมาเยอะไปไหนวะ special คือกูถามจริง เฮ้ย โอ้โหพุ่งมารับ คือ กูอยากได้กระสุนนะ แต่จริงนะมันเอาไปอภิสิทธิ์ของพวกสายแท้จริงๆนะ โดนควันแล้วไม่เครียดอะโดนควันโดนพายุไม่เครียดเท่าไหร่ ดูดิ แม่ง ไม่เข้าเลย ตอนนี้กูอยู่ทางไหนวะเนี่ยกูหลงแล้วเนี่ย มันนัวจัดอะแต่กูเดินมั่วแล้วเนี่ย คราวนี้ talent เวล20อันต่อมาอันที่2นะอันนี้ทำให้อึดขึ้นแต่ว่าเนี้ยมันต้องเล่นเป็นทีมนะถึงจะคุ้มจากอึดขึ้น 30% ไอ้ 25% อ่ะเราจะอึดขึ้นเป็น 40% และเพื่อนจะอึดขึ้นจาก30เป็นจาก15เป็น30เด็กขอโทษ กูเมาเลขไปหมดละ หลอน คนมันหลอนเนาะอ่ะสรุปอีกที เวล20จะทำให้ตัวเราจะอึด25 เปอร์เป็น40 เปอร์ และจะทำให้คนอื่นอึดจาก15กลายเป็น30 เปอร์ได้สูงสุด ซึ่งมันเป็นอะไรที่ว้าวนะว้าวมากจริงๆแต่ว่าเพื่อนต้องอยู่ใกล้ไง กูพูดตรงกูเกลียดหนูสุดแล้ว หนูมันเยอะเว้ยจำนวนมันเยอะและ special หนูแม่งจังไร Beastmen อะยากยากจริงแค่บอสมาตอน ฮอตเยอะเฉยๆ แต่ก็นะหนูมันเยอะน่ารำคาญที่ไผ่ แต่ครั้งเนี้ย อันสุดท้ายที่เรียกว่าอันที่ส่วนตัวมองว่าโคตรดีและทำให้มันมีดูมีค่าและมีประโยชน์มากกว่า Iron Breaker เว้ย คือ Talent Level 25 Heroes Time มันเป็นเวลาของฮีโร่แล้วสินะ มันเท่ยังไง เมื่อใครก็ตามโดนจับล้มโดนจับล้มอะไรก็เหอะที่มันทำให้ตัวละครเราขยับไม่ได้อะ ตกเหวเงี้ย ไอชินี่ ulti พร้อมเลย เนี่ยนะไอชินี่ ulti พร้อมทันที พอ ulti พร้อมแปลว่าอะไร ก็ชุบเพื่อนต่อได้เลยไง อี Hero Time ก็ดีอย่างนั้นอะใครล้มใครอะไรก็ช่วยทันที และคราวนี้เวล30ต้องพูดหน่อยๆด้วยเวล30มีอยู่2อันที่ดีก็คืออันกลางอันขวาส่วนตัวใช้อันขวาอยู่ก็คือไม่มีใครให้กูช่วยอ่ะ ไม่รู้จะพุ่งมั่วซั่วทำไมเหมือนกัน เพราะอยู่คนเดียวเนาะ แต่ถ้าเล่นเป็นทีม อันกลางจะดีมาก อันกลางก่อน ปกติเราพุ่งอ่ะชนตัวเกาะแล้วเราจะหยุดถูกป่ะ ตัวเกาะหยุดเจอบอสก็หยุด กูสู้บอสยังวะยัง จังหวะเจอบอสแย่ชิบหาย
Kneel before Sir Kruber, you filthy bastard! Look at that ball! Put it out of our misery! Spread out, one of us has to reach that flight stormer. Make Tom for all.
คือตูไม่อยากจะสุ่มอันนี้กับมันไหนๆมีกระสุนที่เก็บไง จากที่แน่ๆเห็นนะ ว่ามีฮอตด้วย มันน่ากลัวไปนิดนึงว่ะ ต่อโอ้โหลืมชักกระสุนอีก กระโดด โอ้เชี่ยเอ้ยเกลียดเกมนี้เวลาแม่งมีเป็นแง่งด้านหลังแล้วเราไม่เห็นนั่นแหละ กระโดดพุ่ง ปั๊ม ผมเขาเรียกเทคนิคครับเทคติก ถ้าถามว่าทำไมมาทางนี้กัน โอ้ยโอ้ยทีนี้มึงตีไม่ถึง ลงรีบลงนี่ก่อนปลอดภัยกว่า เฮ้ยขอบคุณปั๊มเลือดนิ่มๆหน่อย ตำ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  ถ้าไม่มีปืนนะพูดตรงๆนะ จะแย่ตรงนี้จะแย่มากๆเลย เพราะอะไร เราต้องหาจังหวะเคลียร์แทส พร้อมกับตบบอส เรื่อยๆและบอสไม่มีท่าจับไม่มีอะไรโคตรน่ากลัวเลยไอ้ท่าจับ อ่ะ ขอเอาแม่งเลย ถ้าไม่มี assassin ตูจะไม่ปาระเบิดตูจะสู้กับมันต่อแบบธรรมดานั่นน่ะ ดูมันดิแม่งมาสองตัวแบบมึงจะจูบกูผู้อ่ะ เสริม trick เล่นๆ ถ้าเวลาฮีกด Q ค้างกดตีได้นะ ให้เห็นเล่นๆเฉยๆ เพราะไงกูไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อันนี้ขอพุ่งๆหน่อยแล้วกันนะเสริมอย่าเผลอปล่อยคลิกขวาหลังจากตอน ulti ห้ามปล่อยเด็ดขาด กูแตกหลายรอบแล้วเพราะกูลืมปล่อยเว้ยลืมแล้วเผลอปล่อย ไม่งั้นเราจะไม่บล็อกนะต้องกดกันค้างแล้วก็ พุ่งไปอย่างเงี้ยและการค้างตลอดเห็นนะรูปโล่จะขึ้นตลอดเวลา แต่ถ้าปล่อยเมื่อไหร่อ่ะก็โดนระหว่างทางไปด้วยบ่องตรงเจ็บชิบหาย แล้วถ้าระหว่างกดพุ่ง แล้วเรากดคลิกขวาเนี่ยนะคลิกขวาหลังกดพุ่งไปแล้วนะ เราจะโดนสิ่งที่เรียกว่าหยุดทันทีแบบนี้ เห็นนะหยุดทันทีเลย อันนี้ให้ระวังนิดนึง ในการเล่นคาดพุ่งทุกตัวในเกมมันจะเป็นอย่างนี้ทุกอันเลย30อัน3ก็สรุปก็แค่ ง่ายๆ เอาไว้บู33บู32ไว้สร้างจังหวะเพื่อนช่วยเพื่อน ถ้าให้บอทใช้บอท2นะ นี่แหละ Footknight ก็จบเท่านี้ กว่ากูจะพูดจบได้คือระหว่างทางด่านนี้มันใช้คำว่าระยำจริงๆด่านนี้กูไม่ชอบใช้คำว่าอยู่ใน list ด่านที่กูเกลียดด้วยซ้ำ
Oh, that's a leech of no.
ไหนๆพูดเรื่องนี้ไปแล้วเนาะขอพูดเรื่องไอ เรียกว่าอะไรวะอาวุธหน่อยแล้วกัน ทำไมถึงใช้ดาบโล่ ดาบโล่มีอะไรดี ดาบโล่อย่างแรกมันเป็นโล่ ดาบพออาวุธที่เป็นโล่อะข้อดีคืออะไร โล่มันแข็งผลักศัตรูง่าย เวลาผลักมันผลักทะลุ มันผลักลึกกว่าผลักแรงกว่าผลัก elite ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือข้อดีโล่ก็คือสำหรับสายแท้งอยากเล่นแท้งสายบู๊นี่เลยครับอาวุธที่ตูแนะนำข้อดีที่2ผลักไกลกว่าชาวบ้านผลักไกลนะ อ่ะผลักแรงกับผลักไกลคนละอย่าง push radius ตัวนี้มันสูงกว่าชาวบ้านตั้งครึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ครึ่งหนึ่ง 0.5 หน่วย แต่บอกกันนะอาชีพเนี้ยเวลาเล่นจริงๆแล้วอ่ะแต่ damage ไม่ทันชาวบ้านนะถ้าถามว่าเพราะอะไร ก็ดูกอธาตุสิ ก่อนไม่จะตีอะไรตาย เออคราวนี้มีเรื่องตีเร็วอ่ะอันนี้ก็ได้อันนึงอ่ะอยู่ที่เราจะชอบว่ะ แต่ว่า stamina recovery อ่ะมันควรใช้นะ เออตีทีนึงโอเค ยอม ดู damage taken ไปดิ damage ตั้ง40,000อะ special ตั้ง75ตัวกูไม่ยิงขนาดไหน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าสมมติว่าอยากจะสมทบทุนก็อย่าลืมทิปมีได้ <laughs> ตามนั้นแหละไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามหรืออยากได้บิวไหนไปเล่นเป็นทูโซโล่ก็คอมเมนต์เลย เย่ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ